เราชื่อเพลิน เพลิน ที่ใครๆก็รู้จัก แต่ไม่มีใครอยากคบ เราก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ ว่าใครจะอยากคบเราหรือเปล่า เราคิดว่าการอยู่คนเดียวมันคงจะดีกว่า ดีกว่าให้เราอยู่กับคนที่ไม่เข้าใจเรา หรือบางทีเราอาจจะเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวก็ได้ การมาโรงเรียนสำหรับเรา ถ้าเลือกได้ เราก็คงไม่อยากมา เพราะที่นี่ไม่มีอะไรที่เรียกว่าความสุขสำหรับเราเลย ไม่ได้สุข แต่ก็ไม่ได้ทุกข์เหมือนกัน
อุ๊ย โทษทีนะ พอดีเห็นว่าจะนั่งก็เลยจะเลื่อนเก้าอี้ให้
งานนี้เป็นการสอบนะคะ อาจารย์จะให้ทุกคนกลับไปทำที่บ้าน แล้วก็มาส่งพรุ่งนี้ ใครไม่ส่งพรุ่งนี้ครูให้ติดรอไว้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันข้างหน้าค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ สมัครไม่เป็นข้าวโพดอะสมัครพันทิปเรื่องฟินฟินเรื่องฟินฟินอะ
พวกแกเห็นกระเป๋าเราไหม
สงสัยมันกลับบ้านไปก่อนเลยมั้งเพลิน
เราถามว่าเห็นกระเป๋าเราไหม
ไม่เห็น มันหยิบไปก่อนแล้วลืมหรือเปล่า เออป่ามึงอ่ะ
เออกลับบ้านไปไหม
ไป เออ
ยังไม่ไปอีก
เอออีเออเออเอออะไร
เมื่อวานใครเป็นคนเอากระเป๋าเราไป
อ้าวกระเป๋าใบนั้นของมึงเหรอ โทษทีนะหยิบผิดนึกว่าของตัวเอง
เออเพลินแล้วงานอาจารย์วิไลเมื่อวานอะเสร็จยัง
จะเสร็จได้ไงวะ ก็งานเราอยู่ในกระเป๋าทั้งหมด
แล้วแบบนี้จะติดรอไหมนะ
กูว่าไม่น่ารอดว่ะ
เอาละค่ะนักเรียนงานที่ครูสั่งให้ทำไป ทำกันเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีอยู่คนที่ยังไม่เสร็จนะคะ
งานไม่เสร็จกรุณายืนขึ้นค่ะ ทำไมถึงยังทำงานไม่เสร็จคะ
หนูลืมค่ะอาจารย์
ลืม ลืมงั้นเหรอ งั้นครูก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้นะ เพราะว่านี่คือการสอบ งั้นครูจะให้รอเธอไปก่อน ปิดเทอมค่อยมาว่ากันอีกที นั่งลงได้
เฮ้ยพวกมึงพรุ่งนี้จะเล่นอะไรสนุกสนุกกับอีเพลินดีวะแม่งแบบเดิมกูไม่เอาแล้วนะ กูไม่หนุกเลยว่ะ
กูว่าเลิกแกล้งมันสักพักเถอะวะวันนี้ก็หนักพอแล้วนะ
โถไอแม่คะมึงอะตัวดีเลย เออเนี่ยมึงเห็นมันปะว่าจะให้มันทำเวรให้ซะหน่อย
นั่นไงพูดถึงแม่งก็มาพอดีเลย
เฮ้ยเพลิน ทำเวรให้พวกเราหน่อยดิพอดีว่าจะไปเรียนต่ออะ
ก็ทำเองดิ เราแค่มาเอาของที่ลืมไว้
อีเมย์มึงไม่ได้เรียนใช่ปะกูจะไปนะมึงทำต่อให้เสร็จด้วยพวกกูเลทมาหลายนาทีแล้ว
พวกมึงก็งี้อ่ะ เออเออกูทำแทนก็ได้วะ
ดีดี ไปแล้ว
นี่พวกมึงลืมของเอาไว้อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ กูลืมเอาชีวิตของคนอย่างมึงไงล่ะ อ้าวเมย์ทำไมวันนี้เธอมาโรงเรียนเช้าจัง เมย์ เมย์เป็นไรหรือเปล่า เมย์
เฮ้ยมันเป็นไรวะทำไมมันทำหน้าช็อกแบบนั้นน่ะ
มึงดูเมย์สิ
ดูอะไร
เมย์
มันเป็นไรวะ เฮ้ยมึงมันไม่หายใจมึงมันไม่หายใจเลยไม่ใช่มันตายเหรอวะมึง
กูไม่รู้
มึงมันตายแน่ๆกูว่าน่ะเพื่อนเราตายนะมึง จะทำยังไง
กูไม่รู้
เราต้องไปบอกครู เดี๋ยวกูจะไปบอกครูนะกูรอกูอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้นะกูจะไปบอกครู
มึง
นี่ก็คือ epidermis นะคะ นางสาวเพลินคะ epidermis แปลว่าอะไรคะ นางสาวเพลินคะ epidermis แปลว่าอะไรคะ
หนูตอบไม่ได้ค่ะคุณครู
แค่นี้ก็ตอบไม่ได้เธอเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เอาละค่ะเงียบเงียบ นี่เธอไม่ได้ตั้งใจฟังครูสอนเลยใช่ไหม เมออยู่นั่นแหละ ไม่ได้เรื่องจริงๆ เอาละค่ะ นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนางสาวเพลินก็กรุณาตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ไหนมีใครตอบครูได้บ้าง
ดูค่ะครู epidermis คือส่วนที่อยู่นอกสุดของรากและลำต้นของพืชค่ะ
ดีมากค่ะ โอเคงั้นวันนี้ครูก็สอนแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมึงมึงอยากเล่นอะไรสนุกสนุกเล่นกับเพื่อนก่อนกินข้าวปะ
เล่นอะไรวะ
เฮ้ยพวกมึงไปกินข้าวกันปะ
เฮ้ยมึงไปก่อนเลยกูขอเล่นอะไรสนุกสนุก
อ๋อ แกล้งอีเพลินสินะ งั้นเดี๋ยวพวกกูลงไปรอข้างล่างนะ
เออเออเดี๋ยวพวกกูตามไป
อ่าอย่าช้านะ เดี๋ยวกูแดกก่อน
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึง
แกใครอยู่ข้างนอกบ้างเปิดประตูให้เราหน่อย
เฮ้ยมึงใครเปิดประตูให้มันวะ
กูจะรู้ปะเนี่ยกูก็อยู่กับมึงตลอดเวลา
เออเออช่างเถอะ
โอ้ยมึงทำไมวันนี้การบ้านเยอะจังเลยอ่ะ
กูไม่ทำกูไม่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเคยทำกันด้วยเหรอ
ทำ
หลอกหลอก
เฮ้ยมึง ปวดท้องว่ะพาเข้าน้ำมาดิ
มึงมาปวดอะไรตอนนี้กลับไปขี้ที่บ้านมึงได้เหรอ
อีห่าก็จะถึงบ้านลาพอดีนะพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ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 
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพวกกูลงไปรอข้างล่าง
เร็วหน่อยก็ดีกูมีธุระต่อ
เออกูต้องกลับบ้านก่อนแล้วพ่อกูมารอนานแล้ว
เออเออเข้าห้องน้ำก่อนนะเออเออ โอ๊ยไอ้พวกนี้นี่รอแค่นี้ก็ไม่ได้
แอนแอนแอน
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
แอน แอน แอนมึงเป็นไรอ่ะ แอน
มึงเอียตายแล้ว
เล่นแต่เช้าเลยเหรอ
กูไม่ได้เล่นมันตายจริงมันอยู่ในห้องน่ะ
นี่มึงยังจะเล่นอีกเหรอ
กูไม่ได้เล่นถ้ามึงไม่เชื่อมึงเข้าไปดูในห้องเลย
นี่
เร็ว มึงดูมันดิ
แอน แอน ใครทำมัน แอน มึงตื่นสิแอน แอน แอน แอนมึงตื่นสิ ตื่นสิ
มึงไม่ดูหน้ากู
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายให้เรา ใช่เหรอ อยู่ไหนวะ
มึงอยู่ไหนวะ มึงจะส่งกูไม่มา
อันนี้ก็ดูอีก
อยู่เสียมึงก็ติดแชร์ไปกลัวอะไรไม่เกิดนะ
เพิร์นมึงรู้ยังว่าแอนตายแล้ว ก็กูถามทำไมไม่ตอบ ตอบดิ
รู้แล้วตอบแล้วพอใจยัง
อีเพิร์นนี่มึงเป็นตีนกูเหรอ
ไม่ได้กวนก็แกบอกให้เราตอบเราก็ตอบแล้วไง
จะเอาใช่ไหมพูดแบบนี้จะเอาใช่ไหม ฮะ เฮ้ยพวกมึงเป็นอะไรกันวะ ครั้งที่แล้วแม่งก็เมย์ครั้งนี้มาอีแอนอีกมึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่ามันอะฆาตกร
พวกนั้นก็เพื่อนกันทั้งนั้นปะวะมึงทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ที่บอกว่าเพื่อนกัน ก็เพื่อนพวกแกบอกวะไม่ใช่เพื่อนเรา
ที่พวกกูแกล้งมึงอ่ะก็เพื่อสนุกสนุกปะวะ มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ มึงทำเกินไปปะ
ถ้าเราฆ่าพวกนั้นแค่เพราะพวกมันชอบแกล้งเราอะพวกแกก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้แกว่าจริงปะ นี่ฝีมือพวกแกใช่ปะ
อุ๊ฟใครจะกล้าแกล้งฆาตกรอย่างแกวะ ใครๆเขาก็กลัวตายกันทั้งนั้นอ่ะ
โกรธเหรอแค่นี้มึงโกรธเหรอ มึง แม่งโกรธแล้วอ่ะ กูจะโดนฆ่าปะวะ กลัวจังเลย กลัวจังเลย
ฆาตกร ฆาตกร
ฆาตกรกูบอกว่ากูไม่ได้เป็นคนทำนี่มึงขึ้นเสียงใส่กูเหรอ เดี๋ยวนี้มึงเก่งเหรอ เออ มึงก็เก่งจริงๆนั่นแหละ ก็มึงมันฆาตกร มึงฆ่าเพื่อนกู ใช่ไหม อ๋อ
ฉันเดินอยู่คนเดียว ผู้คนแปลกตา ร่างกายเริ่มอ่อนล้า ต้องทนอยู่อย่างนี้ไปนานเท่าไร
อะไร
พวกเธอทำเกินไปหรือเปล่า
เกินไป แบบไหนเหรอที่เรียกว่าเกินไป
ยังจะกล้ามาถามอีกเหรอ ก็แบบที่พวกเธอกำลังทำอยู่เขาเรียกว่าเกินไป
เปมิกา ฉันจะบอกอะไรเธอให้อย่างหนึ่งนะ เรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องของเธอ เพราะฉะนั้นมึงอย่าเสือก
เหมือนอยู่ข้างในร่างของใครที่ไม่ใช่ฉัน อยากหนีออกไป จากตรงนี้และอยากจะมีชีวิตดังใจ ต้องการ จะขอเป็นอย่างที่เป็นฉันไม่ว่าจะดีจะร้ายอย่างไร
เอาล่ะนักเรียนจันทร์หน้าก็จะ สอบแล้วครูเข้าใจนะว่าเธอกำลังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆของพวกเธอ แต่ว่าครูอยากให้พวกเธอโฟกัสเรื่องการสอบ เพราะว่ามันคืออนาคตของพวกเธอ ครูไม่อยากให้พวกเธอจมปลักกับอดีต เพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ดีซาที่ก็อย่าลืมอ่านหนังสือเตรียมสอบกันด้วยล่ะ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพวกมึง ดูดิอีฆาตกรแม่งคงจะสำนึกผิดแล้วว่ะ ไม่พูดไม่จาสักคำ
เฮ้ย ปกติมันก็ไม่พูดอยู่แล้วปะวะมึง
ประชด รีบกลับบ้านไปอ่านหนังสือเตรียมสอบกันดีกว่า สงสารคนบางคนจังนะที่อ่านไปยังไงก็ติดรอ สอบแล้วอ่ะ เฮ้ยมึงกูลืมโทรศัพท์ไว้บนห้องอ่ะ
อ้าว
มัวแต่แกล้งอีเพลินอยู่ก็เลยลืมเลย งั้นเดี๋ยวมึงกลับก่อนเลยก็ได้ ไม่ต้องรอกูขึ้นแบบ
เจอกันวันเสาร์
บาย เบมิกา เธอทำแบบนี้ทำไม
ทำไมเหรอ นี่มึงกล้ามาถามกูอีกเหรอ ว่ากูทำทำไม ก็เพราะมึงมันเหี้ยไงล่ะ มึงกับเพื่อนของมึง โคตรเหี้ย
แต่เราไม่เคยทำอะไรให้เธอเลยนะ ทำไมเธอต้องทำกับเราแบบนี้ด้วย
ที่กูทำ ก็เพราะกูอยากกำจัดไอ้พวกโรคโลกแบบพวกมึงไง โอ้โอ้โอ้ กูว่าเรารีบจบเรื่องนี้กันเถอะ มึงจะได้ไปอยู่กับอีแอนเพื่อนรักมึงไง ไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามึงไม่ขัดขืน ทุกอย่างมันก็จะง่าย เจ็บแค่ทีเดียว มึงก็จะได้ไปเจอเพื่อนรักมึงแล้ว ในนรกนะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวกูจะรีบส่งเพื่อนของมึง ตาม ไปเร็วๆนี้แหละ
ที่ผ่านมาก็แกใช่ไหมที่เป็นคนทำ
เชิญ
แกทำแบบนี้ทำไมวะ
นี่เธอไม่รู้จริงๆหรอเพลิน เราทำก็เพราะเธอไม่ทำไง เราทนไม่ได้ที่เห็นไอ้พวกนี้รังแกเธอ แต่เธอกลับไม่ทำอะไรเลย เราทำเพราะเธอนะเพลิน พอไอ้พวกนี้ตายไป ก็จะไม่มีใครมารังแกเธอแล้วไง เราทำเพราะเรารักเธอนะเพลิน
อย่าเข้ามานะ เราไม่ต้องการให้ใครมาทำอะไรแบบนี้เพื่อเรา แล้วแบบนี้น่ะเหรอที่แกบอกว่าแกทำเพราะรักเรา แบบนี้น่ะเหรอที่บอกว่าแกทำเพื่อเรา แกทำให้เราถูกหาว่าเป็นฆาตกร ทำให้เราทุกคนรังเกียจเราเหมือนเราเป็นตัวเชื้อโรค แบบนี้น่ะเหรอที่แกบอกว่าแกทำเพื่อเรา แกมันก็แค่ฆาตกรโรคจิตที่เอาคำว่ารักมาอ้างเท่านั้นแหละ
แต่แต่เรารักเธอจริงๆนะเพลิน
แต่เราเกลียดเธอ
เดี๋ยวก่อนเพลิน
ขอโทษนะเพลิน แต่ถ้าเราจะให้เธอมีชีวิตอยู่ โดยที่เธอเกลียดเราแบบนี้ เราคงทำใจไม่ได้ว่ะ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ใน หนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเหล่าเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้มข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตาย จากเรา